สวัสดีครับ อยู่กับ Varinthorn's Channel นะครับ แล้วก็พี่โจ๊กนะ วันนี้ไม่มีอะไร วันนี้จะมี เอาเรื่องของ Binance มาฝากเนาะ เพื่อนๆที่มี Binance อยู่แล้วอาจจะยังไม่รู้ว่ามีฟังก์ชันนี้อยู่ ก็เลยเอามาแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะ ก็ ปกติเนี่ยเราเข้า Binance กันยังไง ปกติเราเข้า Binance กันด้วยไม่คอมก็มือถือถูกไหม ทีนี้พอเข้าคอมเนี่ยมันก็จะเข้าไปที่เว็บไซต์ของ Binance เนาะเนี่ยก็คือ binance.com แล้วจะเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็แล้วแต่เพื่อนๆเนาะ ทีนี้ ตอนนี้พี่โจ๊กพอดีบังเอิญไปเห็นก็เลยเอามาบอกว่า ทุกครั้งที่เราเข้าผ่านคอมมันก็ต้องล็อกอินเข้าไปใช่ไหมเพื่อนๆก็คือต้องกดล็อกอินเข้าไปตรงนี้เนาะ แล้วจากนั้นก็เข้ารหัสต้องเข้าผ่านเขาเรียกว่าอะไรผ่านsecurity ของเขาtwo factor authent อะไรก็แล้วแต่ ซึ่งสมมติเราปิดไปเปิดใหม่ต้องเข้าทุกครั้งมันก็ไม่สะดวกอะเนาะ วันนี้พี่โจมีฟังก์ชันใหม่ที่เขาเพิ่งเอามาลงหรือว่าลงมาสักพักแล้วก็ไม่รู้แต่พี่โจเพิ่งเห็นนะ ก็คือสามารถโหลดเข้ามาเป็นเวอร์ชันของ PC ได้เลย เวลาเพื่อนๆใช้งานก็ไม่ต้องมานั่งล็อกอินผ่านเว็บตลอดทุกครั้ง คลิกเข้าไปก็เขาก็จะจำ password จำรหัสของเราไว้ได้เลยเนาะ ทีนี้มันเข้าตรงไหนโหลดยังไงเนี่ยตรงนี้เพื่อนๆก็สามารถดาวน์โหลด ถ้ากดดาวน์โหลดข้างบนตรงนี้เห็นไหมเพื่อนๆข้างบนขวาเนี่ยมันจะบอกว่าสแกนเพื่อดาวน์โหลดแอปสำหรับ iOS กับ Android เนาะ มันไม่มีเวอร์ชันของ PC เข้ามา แล้วถ้าเราอยากได้เป็น PC หรือเป็น iOS ที่เป็นของ Apple น่ะเราได้ไหม ให้เพื่อนๆเข้าตรงนี้ครับ เข้าตรงที่หน้าเทรดนะ แล้วเลือกไปอันไหนสักอันนึงก็ได้อ่ะพี่โจเข้าไปตรงคลาสสิกนะ เปิดแท็บใหม่ก็ได้ เข้าไปที่คลาสสิก ปึ๊บ ก็จะเข้ามาที่หน้าตารางเทรดตรงนี้เนาะ หน้านี้เพื่อนๆที่เทรดคงจะคุ้นเคยกันอยู่แล้ว ก็ ถ้าเลื่อนลงมาดูที่มุมล่างขวาตรงที่เราจะแจ้ง support อ่ะ เนี่ยตรงที่เป็นฝ่ายบริการเนี่ยจะเห็นคำว่าดาวน์โหลดเห็นปะ เนี่ยจะมีดาวน์โหลดตรงนี้ขึ้นมา แล้วเขาก็บอกว่าดาวน์โหลดสำหรับเวอร์ชัน Windows กับดาวน์โหลดสำหรับเวอร์ชัน Mac เพื่อนๆคนไหนที่ใช้ Mac ก็ดาวน์โหลด Mac ไปนะ พี่โยไม่มี Mac ก็จะใช้เป็นเวอร์ชัน Windows เนาะ ก็กดดาวน์โหลดขึ้นมาปุ๊บ เขาก็จะดาวน์โหลดมาที่ข้างล่างเนาะเห็นปะ Binance Setup ตรงเนี้ย โอเค พี่ตัดขอตัดไปที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้ว ที่หน้าจอก็จะมีตัว Binance ขึ้นมาเนี่ยเป็น Binance Setup นะ เพื่อนๆกด install ไปปกติเลย install next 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 ไปเรื่อยๆ จนจบไม่ต้องไปทำอะไรนะ จากนั้นที่หน้าจอก็จะมีตัวนี้ขึ้นมา นี่ตัว Binance ขึ้นมาตัวนี้ เรามาดูกันว่ามันจะแตกต่างอะไรกับที่เข้าในเว็บนะ สมมติเป็นการเปิดครั้งแรก อ่ะพี่โจ๊กอันนี้อัน install เสร็จแล้ว ขอข้ามเรื่อง install เลยนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหน install ไม่ผ่านหรือไงค่อยถามพี่โจ๊กมาแล้วกันเนาะ ก็จริงๆ install ก็กด yes ธรรมดาเนี่ยแหละ แล้วเขาก็จะถามว่าเลือกภาษาอะไร ทำให้ดูนิดนึงเผื่อเพื่อนๆคนไหน อยากได้รายละเอียดเนาะถ้าลงเป็นแล้วก็skip ข้ามไปเลยเนาะก็เลือกภาษาไทยกดโอเค จากนั้นก็เลือกไปว่าติดตั้งตรงไหน จากนั้นก็กดติดตั้ง นะครับ กดติดตั้งแค่นั้นแหละเขาก็จะวิ่งเข้าติดตั้งจนเสร็จ เสร็จแค่นี้แล้วก็กด run binance ก็เสร็จ พอกดเสร็จสิ้นปุ๊บเขาก็จะมีแอป Binance ขึ้นมาให้เราตรงหน้าจออย่างเงี้ย อย่างที่เห็นตรงหน้าจอเนาะ อันนี้ก็ลบทิ้งไปไม่ใช้ละก็ลบทิ้ง พอ run Binance ขึ้นมาจะเป็นหน้าสีดำๆอย่างเมื่อกี้ เข้าไปครั้งแรกสุดเนี่ยมันจะเห็นไหมเพื่อนๆก็จะเป็นแบบนี้ เขาก็ default เป็นจีนนะเนาะเพราะของเขาเป็นประเทศจีนนะ ก็เราสามารถ สแกนล็อกอินโดยใช้ QR code ตรงนี้ก็ได้ สำหรับเพื่อนที่ใช้มือถือที่มีในมือถืออยู่แล้วนะ แต่ถ้าหรือว่าเราจะเข้าเป็นอีเมล อันนี้แล้วแต่ว่าเพื่อนๆสมัครเป็นอะไร เป็นอีเมล เป็น password หรือว่าเป็น mobile ถ้าเป็น mobile ก็ต้องไปเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นไทยก่อนนะ พิมพ์คำว่า Thailand Thailand เนี่ยก็จะขึ้นมาเป็นบวก66เนาะ จากนั้นก็ใส่ Account ที่เพื่อนเพื่อนสมัครนะ เดี๋ยวพี่โยขอเข้าแป๊บนึง จากนั้นเนี่ยพอเราสมัครกดเข้าไปแล้วปุ๊บมันจะทำให้เราเหมือนเข้าเว็บครั้งแรกอะ่ะ ก็คือให้เรา verify ไปก็คือกดจิ๊กซอว์ตัวนี้เนาะให้ตรง ปกติเลย จากนั้นเขาก็จะเข้าเรื่องของ Authen Authen ที่เราไป get code ในโทรศัพท์เราเขาจะส่งโค้ดเข้าโทรศัพท์เราเนาะเราก็ใส่ไปครั้งแรกก็ใส่ไปตามปกติเลยครับ กด get code จากนั้นก็จะขึ้นที่โทรศัพท์เราเนาะ เราก็รอพอขึ้นแล้วปุ๊บก็กดใส่ กดใส่เรียบร้อยเสร็จแล้วก็กด submit บางคนอาจจะขึ้น Google Authent มาด้วยก็ถ้าสมัครไว้ก็เป็น ก็ใส่ Google Authent ไปด้วยนะ แต่ของพี่โจเมื่อกี้ไม่มีเนาะ อันนี้ก็จะเข้ารหัสพี่โจไปเรียบร้อยละ ส่วนนี้ก็จะเป็นหน้าที่คุ้นเคยเนาะแต่โอเค interface มันอาจจะยังไม่เหมือนนิดนึงก็คือเนี่ยหน้าเขาอาจจะไปอยู่ข้างๆแทนตัว menu bar ข้างบนเนี่ยเขาจะไปอยู่ข้างๆเนาะมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ก็เริ่มต้นจากหน้าแรกก็จะเป็นหน้าสรุปเหมือนเดิมอย่างนี้นะ แล้วก็อีกหน้าหนึ่งหน้าที่ 2 เป็นหน้าตลาดก็คือหน้าของ รายละเอียดของเหรียญต่างๆเนาะราคาตลาดนู่นนี่นั่นนะก็เหมือนกันในเว็บทุกอย่างเลยเหมือนในมือถือเหมือนกัน อันนี้เป็นหน้าที่เราซื้อเป็น P2P อันที่3ที่เขียนว่า buy crypto เนี่ยจะเป็นเรื่องของ P2P หรือจะเป็นเรื่อง credit card ก็ P2P ส่วนใหญ่ที่เราใช้กันเนาะก็เป็นการที่เราซื้อเงินเนี่ยเขาก็ default เงินไทยขึ้นมาเลยเห็นปะถ้าเป็นในเว็บมันจะ default เงินจีนใช่ไหมแต่พอเราลงภาษาไทยปุ๊บเนี่ยมันก็จะ default เป็นไทยมาเลย ตอนเราล็อกอินอ่ะ ก็จะสะดวกขึ้นไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนทุกครั้งเห็นปะ อันนี้อันที่หนึ่งที่เรามาแลกอันแลกเงินเนาะแลกเงินบาทเป็น USDT เป็น BSU เป็น BUSD อะไรก็แล้วแต่นะ ต่อไปอีกฟังก์ชันหนึ่งเป็นฟังก์ชัน trade นะ trade เนี่ยก็จะเข้ามาหน้าเหมือนที่เราคุ้นเคยกันเลยเนี่ยก็จะเป็นหน้า ถ้าเทียบกับในของเว็บนะ ก็จะเป็นหน้าเทรดที่เขาบอกว่าพี่ยกกลับไปดูเว็บให้ จะเป็นเทรดแบบนี้ หน้าเทรดปกติที่เราคุ้นเคยกันเนี่ย มันจะมี Classic Advanced ใช่ไหมถ้าเป็นคลาสสิกจะมาหน้าตาแบบนี้เนาะ หน้าตาเขาจะคล้ายๆกับ Advanced มากกว่านะเนี่ย Advanced จะหน้าตาแบบนี้ เห็นไหมแล้วเข้ามาดูของเรานะ ของเราที่อยู่ข้างล่างเนี่ย Advanced ก็จะหน้าตาคล้ายๆคล้ายๆ Advanced เนาะ ทีนี้ประเด็นก็คือว่าเมนูเขายังอยู่ข้างๆอยู่ เส้นกราฟเส้นอะไรเนี่ย เพื่อนๆสามารถ add indicator ต่างๆ ที่เราดูเอาไว้ได้เลย มันง่าย มันง่าย มันง่ายที่ว่ามันก็จะเซฟอยู่ในเครื่องเรา มันสมมติเราถ้าเป็นในเว็บนะ เราเคลียร์ cache เราเคลียร์คุกกี้อะไรพวกนี้มันก็จะหายต้องมานั่งเซตใหม่ทุกครั้งเลย แต่พอมันเป็นแอปที่อยู่ในเครื่องเราเนี่ยมันง่าย เห็นไหมเราก็มันจะล็อกไว้เลย ทุกครั้งเราเปิดมันก็จะดูตามที่เราล็อกเอาไว้เนาะ ทีนี้ข้างบนก็เป็นไปตามที่เราเลือกเมนูในการเลือกเขาอยู่ข้างบนนะ สมมุติเราอยากดูมากกว่าหนึ่งหน้า อันนี้ในเว็บพี่โจก็ทำไม่ได้นะ คิดว่าทำไม่ได้แต่พอเป็นแอปนะ ลองมาดูนะ สมมุติหน้าแรกเอาบิตคอยทีนี้พี่โจขอเปิดหน้าที่ 2 ขอดู Ethereum อ่ะ ETH Ethereum อันนี้หน้าที่เราล็อกไว้ก็ได้เราดูเป็นADA ก็ได้เห็นปะอันที่ 2 จะขึ้น ADA มา สมมุติแท็บที่ 3หน้าที่เราล็อกไว้ใน Favorite นะมันจะลิงก์กับในมือถือเราหรือในเว็บเราด้วยนะ พอเราเข้ารหัสมันจะลิงก์เรากด Favorite ไว้มันก็จะเข้ามาเนาะสมมติอันที่ 3 เป็น ETH อ่ะเนี่ยเขาก็จะเข้ามาเห็นป่ะเราจะเปิดได้หลายแท็บคราวนี้สบายแล้ว ไม่ต้องมานั่งเลือกไปเลือกมา เราดูพร้อมๆกันสมมติเพื่อนๆมีหลายเหรียญเนาะอันหน้าที่ 4 สมมติพี่ยกเปิดอีกอันนึงเอาเป็น Solana ก็ได้นะมันจะเปิดได้เรื่อยๆเลยเพื่อนๆขึ้นอยู่กับว่า memory ของเราจะเต็มหรือเปล่า ทีนี้ถ้าเราต้องการเทรดเราจะส่องหลายๆอันพร้อมกันเนี่ยเราก็เปิดไปพร้อมกันได้เลย ที่สำคัญตัวเว็บที่เราตัวเส้นกราฟที่เราเซตเอาไว้ทั้งหลายแหละมันไม่หายเนาะอันนี้แหละคือสิ่งที่พี่โจว่าเอ้ยมันสะดวกกับนักเทรดเราเหมือนกันนะ ที่สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการความไวไม่ต้องการเปลี่ยนไม่ต้องการเซตอะไรอย่างเงี้ยในเว็บบางทีมันหายในมือถือบางทีมันก็ไม่สะดวกมันเล็กอะเนาะต่อไปฟังก์ชันอื่นก็เหมือนกันเลยเหมือนกับในคล้ายๆในเว็บอะฮะเราก็มีฟังก์ชันที่เป็นฟีเจอร์นะเหมือนกันข้างบนก็เลือกได้หลาย ๆ อันเหมือนกันเนาะอันนี้พี่ยกข้ามนะ ตัว Margin ก็เป็นไอ้ที่เราเอาไว้เทรด Margin เนี่ยนะที่เป็นกู้เงินเขาอะไรเขาเนี้ยพี่ยกไม่ได้ใช้เลยทั้ง future ทั้ง Margin เนี่ยไม่ได้ใช้งั้นขอข้ามไปนะ สมมติและอันสุดท้ายที่เป็น all เห็นไหมครับที่เป็น all ด้านซ้ายนะพอเรากด all ปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีเหมือนในกระเป๋าเราในเว็บหรือในโทรศัพท์เนาะฟังก์ชันหลักๆที่เราใช้ก็คือ wallet ก็จะเข้าหน้า Account เราเห็นไหมเหมือนเดิมว่าเรามี Fiat and Spot เท่าไหร่ Overview เท่าไหร่ เรามี Margin เรามี Funding เท่าไหร่ มี Saving เท่าไหร่เนี่ย สมมุติอ่ะอย่างนี้ สมมุติเราเข้าไปที่ wallet เดี๋ยวลองเข้าไปที่ Fiat and Spot อ่ะ มันก็จะเข้ามาที่หน้าว่าตอนนี้เรามีเหรียญอยู่เท่าไหร่ยังไงประมาณนี้เนาะ สมมติเราเข้าไปที่หน้า wallet อีกนึง เข้าไปที่หน้า saving อ่ะ ก็จะบอกว่าเรามีการ stake เหรียญอะไรไว้บ้างอะไรเงี้ย สมมติอ่ะพี่โจ๊กล็อกไว้นี่ ก็ต้องเลือกข้างบนเนาะ saving เป็น lock staking อย่างนี้พี่โจ๊กมีล็อกไว้เนาะ มีล็อก ADA ล็อก SAND เอาไว้อย่างนี้ก็จะขึ้น เห็นป่ะ มันก็จะตรงกันเลย หรือเราต้องการจะอันนี้คือหน้ากระเป๋าเราถูกป่ะ อันนี้คือหน้าออเดอร์ แปลว่ามันก็จะสรุป ของเราว่าเฮ้ยเราเคยซื้อเท่าไหร่อะไรไงเนี้ย มันก็จะสรุปอยู่ในตรงนี้เหมือนกันในเว็บเลย ต่อไปฟังก์ชันที่เป็น Product อันนี้ก็คือเป็นคล้ายๆกับว่าเป็นสิ่งที่ Binance มีอะเนาะ หลักๆที่เราใช้กันก็อาจจะเป็นตัวนี้ เป็น staking เนาะ หรือเป็น liquid swap ตัวนี้ก็จะเหมือนกัน เป็น launchpad ตัวนี้ก็มีเห็นป่ะ คือแปลว่าเพื่อนๆเข้าแอปของเขาเองที่เป็น Binance เนี่ยก็ทำได้ทุกอย่างเหมือนในเว็บเลย แล้วก็ทำได้ทุกอย่างเหมือนในมือถือเลย สมมติเราเข้า staking เขาจะกลับมาหน้าเนี่ยหน้าเปิดมาหน้าใหม่ เปิดมาอีกหน้าหนึ่งหน้าใหม่ เขาก็โยนมาอีกหน้าหนึ่งเนาะ แล้วก็ให้เราเลือกว่าจะเป็นล็อกหรือเป็น defi staking เนาะ เราก็เลือกมัน จะดูมันออกมาอีกหน้าหนึ่งเลยอะไม่ให้เราไปกวนกันนะให้เราเปิดตารางค้างไว้อยู่เห็นป่ะ สมมติพี่โจเลือกเป็น อะไรดี เป็น NEAR อะ มันก็จะขึ้นมา 10 วัน 30 วัน 60 วัน 90 วันอย่างเงี้ยเนาะ เนี่ยโอ้10 วัน 54%เลยเหรอ แล้วก็สมมุติเป็น IOST เนี่ยก็จะมี 30 60 90 ก็แล้วแต่เนาะว่าเขามีอะไร ก็หน้านี้เราก็เอาไป stake เนาะ อ่ะไหนลองดู liquid สิ ถ้าเราเลือกเป็น liquidity liquid swap เขาก็เปิดหน้าใหม่เหมือนกันเห็นปะแปลว่าไอ้ฟังก์ชันนี้เขาจะเปิดขึ้นมาอีกหน้าหนึ่งเนาะ ก็อันนี้เพื่อนๆไปลองเล่นดู ทีนี้อันที่อยากกลับมาหน้าแรกก็เป็นหน้าสรุปเนาะ สิ่งที่พี่โจอยากจะบอกอีกอันหนึ่งก็คือว่าสมมติเราปิดไปละไม่ได้ใช้เลิกใช้ มีธุระไม่อยากให้เขาเข้ามาดูปิดไป ปิดไปข้างล่างไม่มีแล้วนะ ไม่มีละโอเค เดี๋ยวเข้าไปดูใน My Process ไม่มีแล้วนะ ปิดให้หมด Binance ไม่มีขึ้นแล้วนะ ไม่มี เราลองเปิดโปรแกรมใหม่อีกครั้งหนึ่ง ดูซิมันจะยังบังคับให้เราใส่ password ใส่รหัสโทรศัพท์อีกไหม ลองใส่ดู พอกดเข้าไปปุ๊บ สังเกตดูนะว่าโหลดหน้า Binance ขึ้นมา จากนั้นก็ ไม่ได้ให้เราใส่อะไรเลยเข้าไปที่หน้า Account เลยเลย ข้างบนก็จะมี Account เราล็อกค้างอยู่ไปเลย ก็สามารถใช้งานได้เลย สมมุติแบบเราต้องการเวลาที่รวดเร็วแบบกดปุ๊บเข้าปั๊บเลยอะไรเงี้ย อันนี้เหมาะ แต่มีข้อเสียนะเพื่อนๆก็คือว่าแปลว่าอะไรอ่ะ แปลว่าเครื่องที่เราจะลงโปรแกรมอ่ะมันควรจะเป็นเครื่องส่วนตัวของเราจริงๆ แปลว่าถ้าเป็นโน้ตบุ๊กบริษัทเป็นเครื่องบริษัทอะไรเงี้ย คนอื่นใช้หลายๆคนในเนี้ยไม่เหมาะนะ เพราะว่าแปลว่าเขาก็จะเอา ID เรามาเทรดเล่นได้เลยอ่ะ หรือไม่ทุกครั้ง ถ้าเพื่อนใช้ เป็นพวกเครื่องสาธารณะจริงๆเนี่ยอย่าลืมกด log out ทุกครั้งนะเขาจะมีฟังก์ชันเห็นป่ะมี add account มี log out นะแปลว่าใน account นั้นเราไม่จำเป็นต้องมีแค่ของเรานะเราก็สามารถใส่ account 2 3 4 5 ได้อีก แต่แนะนำว่า log out ทุกครั้งถ้าเป็นเครื่องคนอื่น แต่ถ้าเป็นเครื่องส่วนตัวที่เราใช้ที่บ้านนะโอเค อันนี้ไม่มีปัญหาอะไรเลย มันง่ายมันสะดวกเห็นป่ะเราเคยเปิดอะไรไว้มันกลับมาหมดเลยนะ เห็นไหมมันแปลว่ามันจำอยู่ใน memory เรา มันจำอยู่ในเครื่องเรา มันก็ไปกินฮาร์ดดิสก์เราเอากินเราก็ไม่ได้เดือดร้อนใครอะเนาะ ก็เลยเอามาฝากเห็นว่าเฮ้ยฟังก์ชันมันไปหลบอยู่ในเว็บข้างล่างไง แล้วทำไมมันไม่ออกมาหน้าดาวน์โหลดข้างบนให้เราเห็นตั้งแต่แรกเนาะ เผื่อเพื่อนๆสนใจที่ใช้ Binance กันอยู่แล้ว แล้วแบบอยากได้ความสะดวกสบายมากขึ้นพี่โจก็แนะนำตัวที่เป็นแอปของ Windows นะ โอเค แล้ว ครั้งหน้าถ้าเจออะไรดีๆ เดี๋ยวพี่โจเอามาฝากอีกแล้วกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พี่โจด้วยนะ มันจะได้มีอะไรดีๆ จะได้แจ้งเตือนขึ้นมาที่เพื่อนๆ จะได้รู้กันเนาะ ช่วงนี้อาจจะไปในทาง crypto ซะเยอะนะ เข้ามาอยู่ในวงการนี้ ก็คอยติดตามกันครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ